สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ปักษาพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์คนทั้ง สิบสอง ราศีด้วยไพ่โหรานะครับ ด้านของการงานการเงินความรักของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับ ซึ่ง จะมีการแยกนะครับในลัคนาราศีพิจิก กับ คนราศีพิจิก ส่วนคนราศีพิจิกสามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับ แต่ในคลิปนี้คือเฉพาะของคนลัคนาราศีพิจิกเท่านั้นนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ในเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยไพ่โหราจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเรามาอัปเดตใน การพยากรณ์ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ว่ามีการโคจรอย่างไรกันบ้างนะครับ ในขณะนี้ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณนั้นได้โคจรอยู่ในราศีพฤษภนะครับ และดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับ ได้ตำแหน่งปารเกษตร และราชาโชคครับ ซึ่งจะเป็น อยู่ในราศีพฤษภเล็งลัคนาของคุณนะครับ ซึ่งเกษตรเนี่ยจะหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นนะครับ ในเดือนนี้อาจมีการเข้าหา คู่ครองของคุณดีนะครับ หรือมีการเข้าหาคู่ครองของคุณมากขึ้น มีการเอาอกเอาใจคู่ของคุณมากขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่ดี นะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องของ คู่แข่งขัน หมายความว่าถ้าไป มีการแข่งขันนะครับ ก็จะแพ้ คนอื่นได้นะครับ อาจมีโอกาสนะครับ ดังนั้น ต้องพึงระมัดระวังให้ดี แต่ว่ายังได้อีกหนึ่งตำแหน่งครับ คือตำแหน่งราชาโชค ซึ่งราชาโชคเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดี หมายถึงว่ามีคนช่วยเหลือคนสนับสนุนดีนะครับ ในเรื่องของอาจจะเป็นถ้าธุรกิจก็คือเรื่องของลูกค้านะครับ ก็จะให้ ความ อุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือช่วยเหลือคุณดีนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะให้ ความช่วยเหลือนะครับ อะไรประมาณนี้ บางทีคุณอาจจะเข้าหาคู่อาจจะได้สิ่งต่างๆได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือความรักนะครับ ความพึงพอใจ ให้กับคุณได้ และก็ยังได้ตำแหน่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ คือองค์เกณฑ์ ซึ่งดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยได้หลายตำแหน่งมากเลยนะครับ แล้วก็ได้เกณฑ์เยอะมาก ดังนั้นจึงเป็นการดีนะครับของคนราศีพิจิกนั่นเอง ซึ่งอองค์เกณฑ์เนี้ยหมายถึงความมั่นคงความถาวรได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งจะดีมากๆเลยสำหรับคนราศีพิจิก ยังไงก็มาฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับ จากไพ่โหราด้านของการงานการเงินความรักนะครับ ว่าเป็นอย่างไรในเดือน เมษายนนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มด้วยการงานกันก่อนนะครับ ว่าการงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะครับคือพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ ไพ่ใบที่สองนะครับคือ พุธกับพฤหัสบดี ไพ่ใบที่สามนะครับคือ อาทิตย์พฤหัสราหู นะครับ ใน ลักษณะของเดือนนี้นะครับการงานของคุณราศีพิจิก ได้อาทิตย์พฤหัสราหู ซึ่ง จะมี ความเหมือนกันกับดวงดาว ในขณะนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีนั้นจะเล็งกับดาวราหูนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีธนูเป็นเกษตรและก็เล็งดาว ราหูที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้จากพฤหัสบดีนั้นจะเป็นศาสนสถานส่วนราหูคือเป็น เนี่ยครับยักษ์ ก็หมายถึงว่าพระราหูเองก็หมายความว่าจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานดีอยู่แหละนะครับแต่มีไพ่พระราหูเกิดขึ้นหมายความว่าอาจจะมีการใช้อิทธิพลนะครับหมายความว่า ผู้บังคับบัญชาของคุณอาจจะมีการ ใช้อิทธิพลกับคุณในลักษณะของการ เข้มงวดหรืออาจจะเป็นลักษณะของการ ให้งานที่เป็นลักษณะที่ออกคำสั่งนะครับประมาณนี้หรือให้ทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งโดยการแบบประมาณว่าบีบบังคับให้ทำนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการกดดันก็ได้เพราะพระราหูเนี่ยหมายถึงกดดันนะครับและพระฤหัสบดีกับ ราหูเนี่ยคือ คู่แบ่งครึ่งหมายความว่า คุณอาจจะ มีลักษณะของอ่าถ้าข้อดีนะครับคือลักษณะของ ผู้ใหญ่เนี่ยจะหรือหัวหน้างานจะแบ่งงานให้คุณนะครับเพื่อไปทำกับอีกบุคคลหนึ่งหมายความว่า ทำงานให้มันลดน้อยลงแล้วคุณก็จะเหนื่อยน้อยลงประมาณนี้ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ได้เช่นกันก็มีสองสถานการณ์อาจจะดีหรือร้ายก็ได้ดังนั้นแล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนใน อ่าเขาเรียกว่าในพื้นดวงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยก็ระวังเรื่องของ การใส่ร้ายป้ายสีได้นะครับในเรื่องของการงานอาจจะแบบมีการแบ่งงานไปทำแล้ว เกิดการใส่ร้าย กันเกิดขึ้นนะครับการโยนกัน ของลักษณะความผิดให้แก่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เธอทำผิดเขาน่ะทำผิดคุณน่ะทำผิดอะไรอย่างเงี้ยแบบเกี่ยงกันอะไรประมาณเนี้ยว่าให้หาคนรับผิดชอบให้ได้หรือหรือประมาณว่าหาแพะให้ได้อะไรเงี้ยนะครับต้องระมัดระวังด้วยทำงานก็รอบคอบให้มากๆนะครับ ส่วนดาว พฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องของด้านของไพ่เนี่ยที่บอกไปนะครับว่าอาจจะมีการแบ่งงานให้ทำ กันเกิดขึ้นนะครับระหว่างในองค์กร ก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีการร่วมงานกับอีก เขาเรียกว่าอีกสำนักงานหนึ่งหรืออาจจะอีกหน่วยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับมาร่วมกันทำโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้ว ผู้ใหญ่เขาก็จะมีการแบ่งงานกันให้ทำนะครับแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของ การทำอะไรลับหลังนะครับเพราะพระราหูคือ ความ มืด นะครับคือความที่ ไม่ชัดเจนนั่นเองนะครับอาจจะมีคนทำอะไรคุณโดยไม่ชัดเจนและก็ใส่ร้ายเพราะอาทิตย์กับราหูคือการใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับส่วนพระฤหัสกับ เสาร์เนี่ยคือ อ่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะครับอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้หรือจะเป็นเรื่องของพุธกับพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงว่า อันนี้ข้อดีนะครับเป็นไพ่สรุปที่ดีในเรื่องของการงานหมายความว่าถ้าคุณพูดนะครับก็จะทำให้ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือได้นะครับมีอะไรก็สามารถปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะครับหรือเจ้านาย หัวหน้าก็ได้นะครับเพราะว่า พุธกับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่มิตรในเรื่องของสติปัญญานั่นเองเป็นการคิดออกบอก อ่าที่จะไปในถูกที่ถูกทางนะครับหรือการใช้ สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ได้เช่นกันดังนั้น ในเดือนนี้คุณก็สามารถแก้ไขงานของคุณน่ะให้ออกมาดีถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแต่คุณก็พร้อมรับสถานการณ์และแก้ไขมันได้แน่นอนครับตามที่ไพ่บอกนะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับกับคนราศีพิจิกที่ สามารถหาทางออกได้ด้วย ต่อไปเรามาดูด้านของการเงินกันนะครับ ซึ่งไพ่การเงินของคุณ โอ้ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับคือ หนึ่ง เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะว่า มันขึ้นก็คือ ไพ่ ไพ่พวกนี้มันจะเป็นลักษณะของการงานและการ ความรักมากกว่าแต่เมื่อมันขึ้นในลักษณะของการเงิน ดังนั้นจึงหมายความว่าระวังปากเสียงกันนะครับไพ่สองใบนี้คืออาทิตย์กับจันทร์เนี่ยหมายถึงคู่แย่งกันส่องแสงอาทิตย์หมายถึงผู้ชายจันทร์หมายถึงผู้หญิงหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการ ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักของคุณอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า อาทิตย์กับจันทร์เนี่ยคู่ทะเลาะกันนะครับแย่งกันส่องแสงก็คือการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือเงินเงินทองทองนั่นเองอาจจะเป็นการค่าใช้จ่ายมากเกินไปหรือการหยิบยืมการ เอ่อ เขาเรียกว่าเกิดการหนี้สินเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วต้องชดใช้ให้กันมันจึงมีเสียงปากอ่ามีปากมีเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันแต่เป็นลักษณะที่ยังไม่ใหญ่โตนะครับเป็นลักษณะของการแค่ว่าเป็นปากเป็นเสียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แล้วก็ อังคารกับพุธเนี่ย ก็เช่นกันนะครับเป็นคู่วิวาทะคู่ปากเสียงคู่อ่าเขาเรียกว่า คู่ลิ้นกับฟันนะครับหมายถึงว่ากระทบกันนิดหน่อยนะครับเป็นคู่ศัตรูเล็กทั้งคู่เลยไม่ถึงกับศัตรูใหญ่นะครับดังนั้นก็ สบายใจได้แต่ก็ พยายามมีสตินะครับ ให้ ให้มีสติก็คือดาวพุธนะครับคือสารโบราณเนี่ยคือสติอย่าให้อยู่เหนืออารมณ์ให้อยู่เหนืออารมณ์นะครับอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือ เหตุผลหรือสตินะครับก็คืออังคารคือดาบนะครับก็คืออารมณ์การใช้อารมณ์เพราะเป็นธาตุลมเนาะแล้วก็พระพุธเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำคือการ ให้มีสติมีปัญญานะครับหมายถึงว่าการคิดออกคิดได้นะครับจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นเพราะมีไพ่พระราหูมาเสริมทับเป็นธาตุลมนะครับหมายถึงการมัวเมาเอาแต่ใจนะครับไพ่ใบนี้คืออาทิตย์จันทร์และราหูหมายถึงว่าอาทิตย์และจันทร์ดับ ดังนั้นเมื่อเกิดขึ้นในไพ่การเงินแปลว่าการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายหรือการใช้จ่ายโดยเอาแต่อารมณ์เป็นหลักหรือเอาแต่ใจนะครับดังนั้นอาจจะไม่สนใจเรื่องของการเงิน เท่าที่ควรเอาไว้ทีหลังฉันอยากได้ฉันก็ต้องได้อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้น พึงระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้มากๆเพราะอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเพราะพระราหูเนี่ยคือหนี้สินนะครับดังนั้นเพื่อเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันดับสองด้วย ภาวะกิเลสหรือตัณหานะครับเป็นหลัก เรามาดูความรักกันต่อนะครับในเดือนนี้ ว่าจะเป็นอย่างไร อ่า ไพ่ใบแรกนะครับอาทิตย์พฤหัสเกตนะครับพระเกต ส่วนไพ่ใบที่สองอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ ไพ่ใบที่สามคือพระเสาร์อ่าพระเสาร์มาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคือ พระเกศคือพญานาคมาเตือนคุณในในเรื่องของความรักมันจะเชื่อมโยงนะครับลักษณะของมีพระราหูเอาแต่ใจในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็มีแย่งกันส่องแสงเนี่ยแล้วก็มีปากมีเสียงเนี่ย นะครับเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะเข้ามาพัวพันกับเรื่องของ อ่า เนี่ยนะครับเรื่องของ ความรักก็คือ สายฟ้าฟาดลงมาเนี่ยหมายถึง การเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับกระทันหันทันด่วน ในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ซึ่งอาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยคือคู่อุปถัมภ์คือ ตอนแรกอ่ะก็ดีกันอยู่นั่นแหละครับ ระหว่างคุณกับคู่ก็มีการใช้ชีวิตที่ดีสงบสุขราบรื่นนะครับเกื้อกูลอ่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แต่ว่ามีพระเกศเข้ามาก็ตามจริงก็ยังดีนะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่มันยังไม่บอกว่าไปในทางดีหรือทางร้ายแต่เมื่อมาดูไพ่แล้วนะครับคือโอกาสที่จะมีเรื่องของการพัวพันกันนะครับสังเกตดูว่า อาทิตย์กับอังคารเนี่ยคือสัตราวุธทั้งสองอย่างคือจักรอาทิตย์คือจักร อังคารคือดาบนะครับก็คือศัตราวุธทั้งสองชนิดคือเพศชายส่วนเพศหญิงคือจันทร์นะครับก็คือดอกบัวสังเกตดูดอกบัวเนี่ยจะขึ้นพันกับทั้งสองศัตราวุธเนี่ยมันหมายถึงว่าความพัวพันบุคคลที่สามเกิดขึ้นนะครับดังนั้นความรักของคุณมีบุคคลที่สามเกิดขึ้นคือคู่ชูนั่นเองนะครับหรือเขาเรียกว่ารักสามเศร้าในเมื่อได้อาทิตย์จันทร์อังคารหมายถึงว่าคุณจะมี ลักษณะของการ มีชู้นะครับในเรื่องของคุณเองหรืออาจจะเป็น คู่ของคุณเองนะครับทำการไม่ชัดเจนต่อกันซึ่งอาจจะเกิด การนำมาซึ่ง เป็น ชู้กันได้แล้วก็ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นกันได้นะครับดังนั้นต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีพระเสาร์เกิดขึ้นหมายถึงความทุกข์ความ โศกนะครับ มีความทุกข์ในใจมีความยืดเยื้อเรื้อรังนะครับเป็นเรื่องของลักษณะของความรักจะไม่สดใสนะครับเป็นเรื่องของ การมีปากมีเสียงกันแล้วก็เกิดความทุกข์ได้ดังนั้นคนราศีพิจิกเนี่ย จะค่อนข้างดีในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ อ่าใช่ครับเรื่องของการงานแต่ จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินในการ ใช้จ่ายและก็ความรักก็ เสียนะครับดังนั้น อ่าแต่สรุปไพ่นะครับต้อง อ่ามีการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพราะอาทิตย์กับพฤหัสหมายถึงคู่อุปถัมภ์แปลว่าคุณต้องให้ผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลือมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาผู้ใหญ่นะครับเราจะหาทางออกได้นะครับมีสติให้มากๆนะครับเพื่อจะได้ไม่ไปพัวพันกับรักสามเศร้าแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ มั่นคงต่อความรักของคุณเกิดขึ้นได้ยังไงก็ ระงับสติอารมณ์ให้ดีๆนะครับในการใช้ชีวิตเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่ดีต้องมาแก้ไขในภายหลังซึ่งมันอาจจะแก้ไขไม่ได้นะครับนำมาซึ่งความ เปลี่ยนแปลงนั่นของความรักไปตลอดกาลดัง นั้นต้องระวังให้มากๆยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ในด้านของไพ่โหราได้ในคราวหน้านะครับ ของ ลัคนาราศีนะครับสามารถติดตามได้กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ ในคราวหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ